คุณผู้ฟังเคยได้ยินถึงเรื่องราวของเมียให้เช่าไหมครับผม คือแบบถ้ารถให้เช่าบ้านให้เช่าวิดีโอเช่าหนังสือการ์ตูนเช่าอะไรเนี่ย เราก็ยังพอเข้าใจได้นะ แต่แต่ว่านี่เมียนะครับผม มันไม่ใช่สิ่งของแล้วมีด้วยเหรอไอ้ที่ไหนเขาจะมาเอามาเมียมาทำเรื่องแบบนี้นะครับผม ซึ่งตอนแรกที่แอดได้ยินเรื่องนี้มาเนี่ย เราก็แทบไม่อยากจะเชื่อในหูตนเองเหมือนกันนะครับผม แต่แต่ว่าพอหลังจากที่เราได้ไปค้นหาเรื่องนี้มาเนี่ยก็ปรากฏว่ามันเป็นเรื่องที่ได้เกิดขึ้นจริงครับ แล้วก็เป็นมุมมืดที่ไม่ค่อยได้มีใครพูดถึงของอินเดียด้วยนะ คือที่นั่นเนี่ยมันจะมีการแบบเอาเมียมาเปิดวางคล้ายๆกับตลาดเลหลังของมือสองอะไรกันเลย ซึ่งแบบ พวกเขาจะทำไปเพื่ออะไรหรือว่าขั้นตอนในการเช่าเมียมันจะเป็นยังไงหรือเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีความ dark dark อะไรได้แฝงอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าซึ่ง spoiler alert ครับมันมีแล้วก็มีมากด้วย ซึ่งนั่นแหละครับก็คือเนื้อหาที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary หรือว่ารายการสำหรับคนที่ชอบเรื่องราว dark dark บวกจังไรทั่วโลกนะครับ จะเอามาเล่ากันให้ฟังแทบทุกวันเวลาสองทุ่มกันเลยทีเดียว โดยไอ้เริ่มต้นของความวายป่วงในครั้งนี้นะครับ ก็ว่ากันว่ามันได้เริ่มต้นขึ้นมาณหมู่บ้านเล็กๆอันหนึ่งทางตอนเหนือของอินเดียครับ ที่มีนามว่าศิวปุระอยู่ซึ่งจะอยู่ในรัฐมัธยประเทศนะครับผมหรือว่าหนึ่งในรัฐที่แบบใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศอินเดียกันเลยทีเดียว ที่ที่นั่นเนี่ยเขาจะมีธรรมเนียมแบบไม่ไม่เน้นพวกการซื้อขายแกงกะหรี่อะไรกันแบบเนี้ยนะครับผมเพราะแบบไอ้การกระทำแบบนี้นะมันดูต่ำตมเกินไปจะไปบีบบีบนวดนวดแขนคนอื่นแบบที่ไม่ใช่เมียตัวเองแบบนี้เนี่ยนะมันไม่ดีงามคือจะทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องแต่งงานกันก่อนใช่ไหมครับและนั่นแหละครับผมหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้เนี่ยเขาก็เลยได้เริ่มธรรมเนียมป่วงๆในการ จัดแจงหานวลนางมาให้เป็นเมียเช่ากันเลยทีเดียวนะครับผมที่อันนี้เนี่ยมันก็จะมีการนำเอาผู้หญิงอินเดียนะฮะมาแต่งองค์ทรงเครื่องให้แบบสวยๆเงี่ยๆกันนะเสร็จแล้วก็เอาไปวางโชว์ตามตลาดราวกับแบบสิ่งซื้อสิ่งขายกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเมื่อบุรุษผู้ใดได้ถูกต้องนวลนางแล้วแล้วก็บุรุษผู้นั้นนะครับก็จะสามารถไปขอเช่านวลนางเหล่านั้นนะมาดูแลเธอได้ครับที่เรื่องนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่การกระทำโป่งๆที่แบบเกิดขึ้นจากชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองก็ตกลงเอออแล้วก็แบบ ซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรกันเองนะแต่ว่ามันดันมีสัญญาด้วยครับคือจะเป็นการไปเขียนสัญญาแล้วก็เซ็นกำกับอะไรณสถานที่ของรัฐเลยแล้วก็มีการประทับตาปั๊มกำกับอยู่ด้วยคือแบบ มันทำเป็นจริงเป็นจังกันมากแล้วเรื่องนี้เนี่ยรัฐยอมรับกันได้ยังไงซึ่งเนื้อหาในกระดาษสัญญานั้นนะครับมันก็จะมีกันทั้งแบบนอกจากที่เซ็นประทับแล้วเขาก็จะบอกว่าเอราคาระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่าเนี่ยจะตกลงกันสักเท่าใดหรือว่าระยะเวลาของน้องเมียเช่าเนี่ยจะมีขนาดยาวนานเท่าไหนคือโดยปกติเนี่ยจะมีเฉลี่ยประมาณแบบหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนครึ่งปีหรือว่าเต็มปีกันเลยก็มีนะครับแล้วแต่ความพึงพอใจของผู้เช่าทั้งสองฝ่ายกันเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากอันนี้เนี่ยมีใครได้สงสัยว่าเอ้าแล้วเขาจะเปิดให้เช่าผู้หญิงไปทำไมเราคือจะเอาไปเช่าแบบ วางประดับบ้านเป็นของสวยๆหรือว่านอนกอดกันนุ่งกันนิ่งอะไรแบบ puppy love แบบนี้เหรอเราก็บอกว่าอย่าอย่าอย่าโลกสวยเกินไปครับคือเขาเอาไปทำแบบที่เมียได้พึงกระทำนั่นแหละก็คือนอกจากใช้ซักผ้าทำงานบ้านเย็บตักถักร้อยกวาดบ้านอะไรกันแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือมันต้องเอาไว้บีบแขนนะครับผมคือก่อนที่เขาจะเช่าเนี่ยเขาก็ต้องดูก่อนแล้วว่าคุณภาพของแขนเมียเหล่านั้นเนี่ยพอบีบไปแล้วเนี่ยมันจะร้องเสียงอิออกมาได้แบบดังกระเส่าใจอะไรกันขนาดไหนนะครับผมที่นั่นแหละเขาก็กระเตงเอาไปอยู่ที่บ้านในระยะเวลาซึ่งกำหนดนะครับผมซึ่งพอหลังจากครบเวลากำหนดแล้วใช่ไหมถ้าหากผู้บ่าวคนใดรู้สึกว่าแม่สาวคนนั้นเนี่ยมันมีเสียงที่แบบเสียงใสร้องแล้วรู้สึกกระเส่าใจเหลือเกินแล้วเขาอยากจะมีแม่สาวคนนั้นได้เป็นเมียอยู่ต่อเนี่ย พวกเขานะครับก็จะสามารถต่อสัญญาได้ด้วยตามความพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายเลยนะที่หากอยากจะจัดหนักเช่ายาวๆหน่อยเนี่ยทางผู้เช่าของแม่นางผู้นั้นนะครับก็อาจจะมีการเพิ่มตังค์ก็ได้เพราะของเขาดีนี่หรือว่าอาจจะแจกโปรโมชั่นพิเศษอะไรก็ไปได้ถ้าหากว่าคนไหนเขาพึงพอใจนะ หรือถ้าหากว่าผู้เช่ารู้สึกว่าไม่เอาแล้วแม่นางคนนี้ที่เช่ามาบ่มีไกด์เลยหรือว่าเบื่อนางแล้วนะครับผมพวกเขาเนี่ยก็สามารถเอาแม่นางไปคืนได้ตามเวลาหรือว่าคืนก่อนเวลาแต่ว่าเงินค่าเช่าที่จ่ายไปแล้วเนี่ยไม่คืนนะครับผมซึ่งนั่นแหละครับมันก็คือหลักการคร่าวๆหรือว่าเรื่องราวส่วนใหญ่ที่คนเขาจะพูดถึงกันเวลาพูดถึงเรื่องเมียเช่าอินเดียนะครับผมอ่าแต่ว่าเรื่องที่พวกเขาไม่ได้กล่าวก็คือ มุมมืดของในเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่มันจะอยู่หลังจากนี้แหละครับผม ก็คือไอ้ภายใต้เนื้อหาสัญญาเช่าต่างๆที่เขาได้มีการตกลงกันนะถึงแม้ว่ามันดูเป็นสัญญาที่จะเป็นธรรมสำหรับฝ่ายผู้เช่าแล้วก็ฝ่ายผู้ที่ให้เช่านะครับหากแต่สำหรับตัวของแม่หญิงที่แบบดูเหมือนจะเป็นสินค้าแล้วเนี่ยในตัวสัญญานะครับมันก็เหมือนกับจะมีอะไรทุกอย่างเลยยกเว้นแต่สิ่งที่เรียกว่าความเป็นธรรมสำหรับเธอนะครับอย่างเช่นว่าแม่หญิงคนนั้นเนี่ยพอเธอได้กลายเป็นเมียเช่าอยู่ใช่ไหมพวกเธอนะครับก็จะไม่สามารถขอตังค์หรือว่ารับตังค์อะไรจากฝ่ายผู้บ่าวหรือว่าฝ่ายผู้เช่าได้ด้วย เพราะว่าถ้าหากเธอได้กระทำไปแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นการกระทำที่เอาเปรียบต่อผู้เช่าแล้วก็ผู้ที่ดูแลเธอครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาคิดนะครับผมคือฝ่ายที่เสียเปรียบจริงๆนะมันคือเธอไม่ใช่เลย แต่เอาเป็นว่าแล้วถ้าหากว่าผู้หญิงซึ่งได้ถูกเช่าไปเนี่ยเกิดไม่พอใจสามีขึ้นมาแบบสามีบ่มีไกอะไรแบบเนี้ยเธอจะสามารถบอกลาสามีผู้เช่าแล้วก็ฉีกสัญญาอะไรนั้นได้ไหมนะครับซึ่งสิ่งที่ได้เขียนในสัญญาเนี่ยก็คือบอกได้ครับผมซึ่งฟังดูเผินๆเนี่ยมันก็เหมือนกับจะเป็นธรรมต่อผู้หญิงใช่ไหมหากแต่ว่าพอเขาจะเอาไปปฏิบัติจริงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับผม เพราะนอกจากช่องโหว่ทางกฎหมายที่ทางผู้เช่าแล้วก็ผู้ให้เช่าเนี่ยเขาสามารถหาทางซอกแซกอะไรกันไปแบบนี้ได้นะมันยังมีเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างตัวแม่หญิงกับตัวผู้ให้เช่าอยู่ด้วยนี่แหละครับที่มันก็ทำให้เธอเนี่ยแทบจะไม่สามารถเลิกตกเป็นสิ่งของให้เช่าได้เลยนะเนื่องจากว่า ผู้ที่ให้เช่าหรือว่าผู้ดูแลเธอส่วนใหญ่นะครับ เขาก็จะเป็นไม่พ่อแม่ก็ผัวของเธอเนี่ยแหละครับผมคือนั่นแหละถ้าเธอฉีกสัญญาอะไรกลับไปเนี่ยเธอกลับไปบ้านเธอก็อาจจะโดนแบบไปบวกจากคนเหล่านี้ก็ได้นะคือไอตอนแรกที่แอดได้ยินว่าผู้ให้เช่าของเธอส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพ่อแม่อะไรเนี่ยเราก็คิดว่าอันนั้นมันโหดร้ายแล้วนะแต่ก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่หรอกเพราะว่าบ้านเราตามบางภาคที่มันอยู่ห่างๆไกลๆความเจริญเนี่ยเขาก็มีการ ขายลูกสาวจริงๆคือพูดตรงๆแล้วเมืองไทยก็มีความ dark เหมือนกันนั่นแหละแต่ถ้าว่าไอการที่ผัวของเธอเนี่ยเอาแม่สาวไปให้เช่านะครับอันนั้นมันมันมันจะ dark กว่าที่เราคาดกันถึงมากเลยนะครับผมคือทำไมเขาทำกับผู้สาวลาวกับว่ามันเป็นสิ่งซื้อสิ่งขายอะไรกันแบบนี้เลยล่ะซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยแอดไม่ได้ใส่ความคิดเห็นของตัวเองอะไรเข้าไปนะหากแต่ว่ามันได้มีอยู่ในชื่อของแม่หญิงเมียเช่าเหล่านี้เลยนะครับที่มันจะมีภาษาท้องถิ่นซึ่งเรียกเธอว่าโมลกิหรือมันจะแปลว่าราคาหรือตัวทำตังอะไรประมาณนั้นนั่นน่ะแค่แค่ชื่อมันก็ได้บอกอยู่แล้วนะครับผมซึ่งว่ากันว่าไอ้ประเภทของผู้หญิงที่ทำตังได้มากที่สุดหรือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น แม่แม่สาววัยดอกไม้ผลินะครับผมหรือเป็นวัยที่แบบไปยุ่งด้วยแล้วจะผิดกฎหมายนั่นแหละครับก็คือความป่วงในดอกแรกของตลาดการให้เช่าเมียครับผมแต่ถ้าว่าแค่นั้นยังไม่พอนะครับผมคือรู้สึกว่าถ้าหากแม่หญิงคนไหนเนี่ยเขาจะได้มีความแบบเป็นดอกไม้เพิ่งกำลังผลิบานยังไม่ได้แบบแกะกล่องอะไรกันเลยเนี่ยพวกเธอนะครับก็จะสามารถถูกเรียกราคาไปได้สูงกันจนน่าทึ่งมากทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยถ้าหากแม่บุปผานางนั้นไม่ได้แบบแค่เป็นบุปผาแรกรุ่นอย่างเดียวแต่เป็นบุปผาที่แบบอูมตูมีเชฟที่สวยงามขาวอมชมพูพร้อมที่จะบานผลิได้ทุกเมื่อนะครับราคาของเธอเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มขึ้นไปได้อีกครับคืออันนี้เนี่ยแล้วแต่คนอยากจะตั้งราคาเลยนะแต่เหมือนกับที่แอดไปหาดูแล้วมันแพงที่สุดเนี่ยมันก็จะตกอยู่ประมาณเลขแบบ หกหลักปลายๆของไทยกันเลยทีเดียวนะแต่ว่า เอ หกหลักปลายๆเนี่ยอันนี้เป็นระยะการเช่าเท่าไหร่แอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคือมันอาจจะเป็นแบบหกหลักปลายๆต่อหนึ่งปีก็ได้แต่แต่ยังไงมันก็เยอะอยู่ดีนั่นแหละครับผม ซึ่งนั่นแหละเมื่อด้วยความที่ว่า รายได้ตอบรับที่มันได้มามันจะงามซะขนาดนี้นะครับผมในเวลาต่อมาทางผู้ให้เช่าซึ่งไม่ว่าจะเป็นทั้งพ่อแม่หรือว่าผัวของนวลนางนะครับเขาก็จะมีการกระทำอะไรที่ dark กว่าเดิมครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นทางผู้ให้เช่าเนี่ยนะ ก็จะไปหาเอายาอะไรมาเสริมมาบำรุงให้เธอได้กินบ้างฉีดบ้างเพื่อที่จะให้ร่างกายของเธอเนี่ยได้มีความสวยๆเงี่ยๆขึ้นคือมีผิวพรรณที่แบบขาวๆหรือว่าเพิ่มขนาดดอกบัวคู่นะครับ ให้มันแบบได้ตูมตามบานเบอะหรือว่ากีบอูได้แบบอูมกระชับอะไรแบบนี้ตามความงามของมาตรฐานสาวอินเดียกันนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความสนใจให้กับตัวคนที่จะมาเช่าแล้วก็จะสามารถอัพราคาได้ในเวลาต่อมาด้วยคือถ้าโชคดีหน่อยเนี่ยก็อาจจะให้ไปเช่าได้กับพวกลูกค้าชั้นดีอย่างลูกค้าชั้นอส่งอเสียอะไรกันแบบนั้นเลยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็นับว่าเป็นแง่ที่ดีแล้วสำหรับผู้หญิงที่แบบขายออกนะครับหากแต่ว่าที่ซวยไปกว่านั้นก็คือมันจะเป็นพวกผู้หญิงที่เขาเรียกว่าเหล่าหญิงสาวเลหลังนะครับผมซึ่งคำจำกัดความของไอ้เรื่องนี้ก็คือเขาจะเป็นผู้หญิงที่แบบ แก่แล้วโดนใช้งานมาบ่อยจนกระทั่งแบบเหี่ยวๆแล้วยันยานเหมือนกับหนังกระติกที่ใช้มัดของมาแล้วหลายๆรอบเนี่ยแหละหรือไม่ก็คือหญิงที่แบบดูอ้วนมากกว่าสเปคเกินไปนะครับผมคือไอ้ตามความเข้าใจของเราเราเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าหญิงอินเดียเขาจะแบบมีน้ำมีนวลกันใช่ไหมครับผมแต่จากการที่แอดได้ไปถามเพื่อนอินเดียของแอดดูนะเขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นสเปคที่แบบจะอ้วนเบอะบะอะไรขนาดนั้นนะแต่แบบดูแค่มีน้ำมีนวลหน่อยอ่ะมันถึงจะดูพอดีนะครับแต่ถ้าหากใครไปอ้วนเบละอะไรเนี่ยอันนั้นก็ขายไม่ออกที่อินเดียเหมือนกันนะนั่นแหละครับคือถ้าหากเหล่าผู้หญิงคนไหนเป็นคนที่ได้เข้าข่ายนี่แล้วก็ราคาค่าตัวของเธอนะครับก็จะลดลงมาแบบต่ำเตี้ยเรี่ยดินจนน่าใจหายมากเลยอ่ะคือว่ากันว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะราคาน้อยกว่าเงินเดือนของพนักงานเงินเดือนเลเวลกากๆที่ต้องทำงานทั้งปีอีกนะหรือบางทีค่าตัวของเธอนะครับก็อาจจะน้อยต่ำไปกว่าพวกวัวอะไรในการซื้อการขายอีกด้วยคือแบบไอ้นี่เนี่ยแอดไปอ่านมาเขาจะมีการนำเอา นวลนางเหล่านี้ไปวางให้เช่าอะไรกันใกล้ๆกับตลาดที่เขาค้าขายวัวกันเลยนะ แล้วคิดดูสิเนี่ยราคาของนวลนางมันต่ำกว่าวัวคือเขาจะด้อยค่าผู้หญิงอะไรกันไปขนาดไหนเออแต่แบบ พวกอินเดียนี่เขาก็นับถือวัวเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะนะเราก็คงจะไม่นับละมั้งมาแล้วถ้าถามว่าอ้าวถ้าหากชีวิตของผู้สาวมันได้กากมันได้บัดซบแบบนี้แล้วทำไมเหล่าหญิงสาวแบบนี้เขายังอยากจะทำงานอะไรอย่างนี้ทำไมเขาไม่ไปออกหางานอะไรอื่นมาเลยหรือว่า ทำไมเหล่าอาป้าอาม้าของผู้หญิงเหล่านี้เขาถึงยังนำเอาเธอออกไปให้เช่าเลหลังกันอยู่ล่ะครับซึ่งคำตอบที่น่ากลัวก็คือทางเลือกของพวกเธอเนี่ยมันไม่ได้มีมากนะครับผม คืออย่างแรกเลยนะครับเพราะว่าอินเดียเนี่ยมันจะเป็นประเทศที่เรียกว่ามีระดับการศึกษาก็ค่อนข้างน้อยนะเนื่องจากว่ามันยังมีเรื่องวันนงวันนะอะไรกันมาอยู่มันก็เลยได้ทำให้นวลนางบางคนเนี่ยไม่สามารถรับการศึกษาสูงๆได้แล้วลองคิดดูสิพอพวกเธอไม่สามารถรับการศึกษาสูงๆได้ พวกเธอจะไปหางานอะไรมาทำที่ไหนล่ะครับผมซึ่งส่วนใหญ่ครอบครัวที่ไม่สามารถส่งลูกให้ศึกษาได้สูงๆแบบนี้ฐานะเขาก็จะยากจนกันอยู่แล้วเนอะคือบางบ้านเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำอะไรเพื่อหาตังค์นะครับผมดังนั้นเมื่อมันมีโอกาสอะไรเล็กน้อยในการที่จะทำตังค์ได้หน่อยต่อให้เป็นตังค์ที่ไม่เยอะเนี่ยมันก็คงจะไม่แปลกใช่ไหมที่ครอบครัวเหล่านั้นจะทำซึ่งหนึ่งในหนทางที่เขาเลือกคือเอาลูกสาวเขาเนี่ยแหละทำไปเป็นเหมือนกับโรงงานปั๊มตังเลยคือปล่อยมงปล่อยเมียอะไรให้เช่ากันนะครับผมซึ่งถ้าหากอันนี้เพื่อนๆสงสัยว่าแล้วมันจะมีหรือเปล่าแบบพวก มาเฟียหรือว่าพ่อเล้าแม่เล้าอะไรต่างๆที่จะมาเกาะกระแสเรื่องนี้ โดยการหานวลนางพวกนี้เข้าไปอยู่ในสังกัดแล้วก็ปล่อยเช่ากันหรือเปล่าซึ่งโดยส่วนตัวแอดนะแอดก็คิดว่ามันน่าจะมีแหละนะครับผมแต่ว่าเราไม่อยากจะพูดอะไรซีซัวไงคือจากที่เราได้ไปหาหลักฐานอะไรกันมาเนี่ยมันก็ยังไม่มีเรื่องนี้ได้ถูกเขียนอยู่นะครับผมคือต้องเข้าใจนะว่าแอดไม่สามารถอ่านภาษาอินเดียออกได้ถ้าหากอ่านข่าวอินเดียอะไรได้เนี่ยมันก็อาจจะหาเจอแหละครับซึ่งความสลดอย่างที่สองก็คือด้วยความที่ประเทศอินเดียเนี่ยมันจะมีความพิลึกกึกกืออย่างมากสำหรับการแต่งงานนะครับคือบ้านเราเนี่ยถ้าหากไปมองต่างจังหวัดใช่ไหมไม่มีการศึกษาต่ำอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกแต่เลี้ยงลูกสาวแบบสวยๆหน่อยแล้วก็ไป ตอกพวกผัวรวยๆมาหรือถ้าโชคดีหน่อยก็ไปหาพวกผัวเป็นฝรั่งฝรั่งเลยแล้วก็ย้ายไปอยู่กับเขาอะไรกันเลยซึ่งอย่ามาโลกสวยแล้วบอกว่าสิ่งนี้มันไม่ได้มีในสยามแลนด์นะคือมันมีแหละแต่เราไม่ได้บอกว่าสิ่งนี้มันเป็นเรื่องที่ผิดนะเพราะว่าคนเราอย่างไงมันก็ต้องเอาตัวอยู่รอดให้ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าไอ้ระบบการแต่งงานของอินเดียเนี่ยมันจะเป็นระบบที่แบบ ผู้หญิงค่อนข้างเสียเปรียบเลยอะคือแทนที่ว่าพอผู้ชายแต่งเข้าไปแล้วผู้ชายจะต้องจ่ายสินสอดให้กับผู้หญิงใช่ไหมไม่นะครับผมในอินเดียเนี่ยเวลาแต่งงานอะฝ่ายหญิงอะจะต้องเป็นฝ่ายที่จ่ายสินสอดให้กับผู้ชายนะซึ่งอันนี้เนี่ยแอดก็สงสัยเหมือนกันว่ามันทำไมนะครับเราก็เลยลองไปหามาดูแล้วก็เหมือนกับว่า ในประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะบอกว่าผู้ชายอินเดียสมัยก่อนนะก็จะต้องทำหน้าที่ออกลงออกรบหรือว่าปกป้องครอบครัวอะไรกันแบบนี้ยังไงล่ะดังนั้นเองมันก็เลยได้เกิดไอเดียที่ว่าถ้าหากผู้หญิงจะแต่งเข้ามาเนี่ยก็เท่ากับว่าผู้ชายจะต้องปกป้องรักษาผู้หญิงดังนั้นเองผู้หญิงเนี่ยแหละก็ควรจะเป็นฝ่ายที่จ่ายค่าสินสอดเป็นธรรมเนียมค่าคุ้มครองอะไรให้กับฝ่ายชายอะไรกันไปแบบนั้นนะครับและมันก็ได้ปฏิบัติกันมาตั้งแต่ยุคโบราณจนกระทั่งกลายเป็นธรรมเนียมที่เคยชินในยุคนี้แต่ว่ามันก็ต้องยอมรับนะครับว่าภายหลังๆมาเนี่ยมันก็จะมีผู้ชายบางคนนะที่แบบเอาเปรียบผู้หญิงคือพอเห็นผู้หญิงมาเป็นเมียแล้วมันก็เหมือนเป็นของตายจะแบบตบตีปู้ยี่ปู้ยำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับผมคือการที่จะเกิดเป็นหญิงอินเดียเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะแต่ว่ามันยังมีเรื่องราวความป่วงแบบนี้ครับผมก็คือพอหลังจากแต่งงานมาในครอบครัวฝ่ายชายแล้วเนี่ยครอบครัวฝ่ายชายบางทีก็เห็นเหมือนกับฝ่ายหญิงเป็นตู้กระเป๋าตังตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะสามารถกดอะไรได้ไม่จำกัดนะครับจากข่าวหนึ่งที่แบบ มันเคยมีฝ่ายหญิงที่ไปแต่งงานกับฝ่ายชายอ่ะแล้วก็อยู่กินกันไปแล้วคือจ่ายสินสอดอะไรให้ถูกเป๊ะนะแต่ว่าในเวลาต่อมาเนี่ยทางฝ่ายชายไม่ว่าจะเป็นพวกตัวผู้ชายเองหรือพ่อแม่ของผู้ชายเนี่ยก็มีการดูแลนางอย่างไม่ดีครับเพราะเขาบอกว่าสินสอดที่นางให้มาเนี่ยมันไม่พอแล้วก็ไปเรียกร้องค่าสินสอดอะไรเพิ่มอีกคือแบบทำอย่างนี้ก็ได้เหรอซึ่งนั่นแหละพอเราลองมาพิจารณาดูนะครับในกรณีของครอบครัวหญิงจนๆในอินเดียเนี่ยคือนอกจากจนไม่มีการศึกษาทำงานอะไรก็ไม่ได้พอจะไปแต่งงานเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าสินสอดให้กับผู้ชายอีกแล้วแบบ เธอจะไปทำอะไรเพื่อมาหากินล่ะครับผมนั่นแหละมันก็เลยได้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเมียเช่าขึ้นมานั่นเองนะครับเพราะว่านอกจากที่การได้ไปเช่าแล้วเนี่ยเขาจะไม่ต้องจ่ายค่าสินสอดอะไรใช่ไหม พวกเขาก็ยังมีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวอีกนะครับ หรือในบางกรณีเนี่ยมันก็จะมีการที่ผัวของตนเองซึ่งแบบจ่ายค่าเช่าที่อะไรได้ไม่ทันเงี้ยเขาก็เสนอเมียของตัวเองเนี่ยแหละให้เป็นเหมือนกับตัวค่าผ่อนเงินต้นค่าผ่อนดอกอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเราได้พูดถึงในกรณีปมของผู้ให้เช่าหรือว่าฝ่ายหญิงไปแล้วนะแต่ที่นี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้ฝ่ายพวกผู้ชายหรือผู้ที่มาเช่าเมียเช่าแบบเนี้ยเขาจะมีปมอะไรกันบ้างนะครับมันก็ต้องบอกว่าก็มีอยู่เยอะเหมือนกันครับผมคือว่ากันว่าคนส่วนใหญ่ที่จะมาเช่าเมียเช่าแบบนี้นะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นผู้ชายที่แบบไม่ค่อยมีความมั่นใจในตนเองนะหรือว่าเป็นพวกขี้แพ้จีบผู้หญิงอะไรก็ไม่ติดอะไรกันแบบนั้นนะครับพวกเขาก็เลยได้หันมาใช้วิธีการเช่าเมียซะเลยครับผมเพราะแบบอย่างน้อยมันก็ไม่ใช่การไปซื้อกินใช่ไหมเขาเช่ามาแล้วก็มาดูแลแบบเมียอะไรแบบเนี้ยซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าหากผู้ชายดูแลเมียดีเนี่ยเมียก็จะโชคดีไปนะครับหรือว่ามันจะมีกลุ่มผู้ชายที่มีความคิดอีกแนวหนึ่งเลยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไอ้พวกนี้จะเป็นพวกคนร่ำคนรวยอะไรนะแต่แบบก็ไม่อยากยึดติดอะไรกับครอบครัวนะอยากมีครอบครัวแบบเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเป็นคนไม่ชอบอะไรจำเจว่างั้นเถอะครับผมเขาก็เลยนั่นแหละ ไปหาบริการเมียเช่ามาเป็นแบบเมียอยู่กินด้วยกันอะไรสักหน่อยแล้วก็ผลัดเปลี่ยนไปนะครับผมซึ่งไอ้เรื่องนี้เองถามว่ารัฐบาลอินโดงอินเดียเนี่ยเขารู้ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าเขารู้นะครับแต่มันก็เหมือนกับปัญหาอะไรในหลากหลายประเทศเนี่ยแหละที่บางทีมันถึงแม้รู้มันก็จะแก้ยากนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากกับบ้านเราก็มีหลากหลายปัญหาซึ่งแบบถ้าหากเพื่อนๆยังสนมุมมืดอะไรของประเทศอื่นอีกเนี่ยก็สามารถลงไปดูได้ที่คำบรรยายของด้านล่างที่แอดได้แปะเอาไว้ให้นะครับหรือถ้าหากแอดยังไม่ได้เล่าประเทศไหนแล้วแบบอยากให้แอดเล่าแล้วก็สามารถเม้นต์มาแนะนำกันได้นะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย